สวัสดีนะทุกคน คุณเขามีถ่ายซุปตาพาตะลุยนะ แล้วคุณเขาก็เอาลูกสาวไปด้วย เพราะว่าลูกสาวไม่ยอมอยู่บ้านนะทุกคน แล้วแขกรับเชิญที่คุณเขาถ่ายด้วยคือพี่ก็อตจินะทุกคน มีพาไปเดินตลาดแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเปิดบ้านด้วย ยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะทุกคน
ลูกลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกไปกินเหล้าคนเดียวได้ไหมอุ้ยลูกไปกินเหล้าคนเดียวได้ไหม ไม่ได้ไปกินกับ ฮะ แม่เคยไป
ห่วงตัวเองนะเป็นห่วงภาพลักษณ์ลูกว่าเดี๋ยวคนอื่นจะว่าลูกอะ
แล้วหลังจากนั้นคุณเขามีเดินทางไปที่สกลนครนะ จริงๆแล้วคุณเขาไปที่งานบอลนะทุกคน วันที่ สิบสาม สิบสี่ เป็นงานของ อี เอ Sport เอฟ ซี Mobile นะ แต่ว่าคุณเขามีถ่ายงานก่อน คือนัดถ่ายกับพี่ก้องห้วยไร่ที่สนามห้วยไร่อีหลีนานะทุกคน
นี่ด้วยยิงลอดแบบท้องหมา อ่ารอดดากลูกชาย อะไรเงี้ยของกระพลอะ
คุยกับเขาเยอะ
เออ
ชายคนนี้ รู้อะไรผมอยาก ผมอยาก Ten Fight Ten กับพี่ป๋องวะทำไมวะ
การหนึ่งกระสอบ มันจะมีความหิวความหนาว ความไม่โอเคในพื้นที่ตรงเนี้ย
พี่ทำงานมาก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก่อนร้องเพลงนะ
ใช่ใช่ใช่โอ้ยปกติอีสานปกติทีเนี้ยพอวันมาวันหนึ่ง
แล้วอันนี้ก็คือเสร็จจากพี่ก้องแล้ว ก็ไปต่อที่ไร่จิตภักดีนะ มีถ่ายงานกับอูมปันสุขแล้วก็นุชซี่ที่นั่นนะทุกคน
เปิดเพลง <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่า <laughs> นอกจากเหล้าบุหรี่อะอย่างอื่นมีอะไรบ้าง
ที่นี่มี
โอ้ผมอยากชอบพ่อเลยมีเหล้ามีบุหรี่แนะนำหน่อยมีอะไรบ้าง กัญชามีกัญชา โอ้นี่ไอ้นี่ตาแดงถามจริงเป็นอะไรกัญชาดูกัญชาไหมไอ้เผือกวะนี่
มี
ใช่ไหมจริงๆมีอะไรบ้างพี่นุชพี่อุ้ม
มีตอนนี้มีเอ่อร้านอาหารแม่ครัวหัวร้อน
ไอ้นี่
ใช่
แม่ครัวหัวร้อนก็ที่ดังในเฟซบุ๊ก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เอามือถือลงก่อนดิ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
เอ่อพิชาค่ะ
พี่พิชาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
นั้นผมต้องขอลาก่อนแต่ว่าก่อนที่ผมจะขอลา
อืม
ผมขอลาพี่ชักรักพิชา จุ๊บจุ๊บ
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย